ที่ท่านผอ.ชัยวัฒน์บอกว่านี่มันขบวนการชัดๆก็แปลว่ามันต้องมีผู้รู้เห็นเรียกง่ายๆว่าเป็นข้าราชการนี่แหละนะฮะหรือเป็นคนของรัฐนี่หลายหน่วยแล้วก็เป็นระบบมากเลยใช่ไหม
ผมใช้คำว่าแบ่งหน้าที่ดีกว่าไหมจริงๆเราแบ่งหน้าที่กันทำเลยแต่ละคนแบ่งหน้าที่กันทำมีคน action อย่างนั้นมีคนทำอย่างนี้มีคน จัดหามีคนรวบรวมทำทั้งหมดมีหมดผมรู้ว่าในระเบียบราชการเนี่ยก่อนที่จะเราดำเนินการอะไรต่างๆเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงตอน
ครับ
แล้วแต่เวลาคนเนี่ยเราก็ทำหนังสือร้องขอให้เขาถอนหลักออกไปเราก็ชี้แจงออกไปเราก็บอกเขาทั้งหมดนะแต่เขายังซ้ำเติมโดยการออกหนังสือสปก
ฮะ
4-01 มาแปะต่อหน้าเราเลยว่าพื้นที่ป่ามันดิบขนาดนั้นแล้วคุณเอาแมคโครไปรื้อป่าออก
อ๋อ
วันนี้ผมก็คิดว่าการถอนหลักเนี่ยพอมีหลักมีการบุกรุก แล้วคนที่ปักหลักคนที่อนุมัติหลักมาให้กับคนที่ออกสปก 401 เนี่ยมันเป็นคนส่งเสริมในการบุกรุกป่าผมไหมคือพอมีที่ไหนมีใบสปกเมื่อไหร่มีการบุกรุกเมื่อนั้นแล้วป่าที่คบปลูกป่ามาแบบประมาณ 40-50 ปีเนี่ย แต่วันนี้มันไม่เหลือต้นไม้เลยเขาเคลียร์หมด นะครับถ้าผมปล่อยไป 3,000 ไร่กับพื้นที่ข้างนอกที่กำลังจะถูกบุกรุกอีกเนี่ยแล้วเมื่อปลูกบุกรุกจนหมดแล้วเนี่ยก็จะมีคำถามจากพี่หมูอีกว่าเอ้าแล้วเจ้าที่ป่าไม้เป็นไหน แล้วทำไมถึงดำเนินการตั้งแต่แรกวันนี้ผมดำเนินการแล้วถึงจะถูกฟ้องกลับยังไงผม ก็พร้อมที่จะไปคุยผมพร้อมอยู่แล้วไม่
ผอ. ชัยวัฒน์ใช้คำว่าแบ่งบทกันเล่นผมก็นึกถึงการแบ่งบทกันเล่นในอีกบทบาทหนึ่งเลยนะท่านใช้คำว่าแบ่งบทกันเล่นว่าคนนี้ทำหน้าที่อะไรคนนู้นทำหน้าที่อะไรผมก็เลยนึกไปถึงว่ามันมีการแบ่งบทกันเล่นในระดับบนระดับกลางระดับล่างด้วยเลยป่ะ
ผมพอรู้ตัวละครอยู่แล้วว่าใครทำอะไร แต่คนที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่คนยากจนนะแล้วก็ไม่ใช่คนที่นั่นคือมันตั้งข้อสงสัยคือที่ดินตรงนั้นน่ะไร่ละ30 ล้านทำไมไม่เป็นคนที่ผู้ยากไร้หรือเป็นใครคือมองตัวเลขเลย มองราคาที่ดินเลยดีกว่านะครับแต่ราคาที่
อ่าฮะ
อืม
เข้าใจเลย
ผมตีไร่ละ10 ล้านไม่ต้อง30 ล้านหรอก10 ล้านเนี่ย15 ไร่ก็150 ล้าน ผมแย้งไปแล้ววันที่20 ตุลาเนี่ยให้เพิกถอนดำเนินการเอาหลักเสาหินออกเพื่อเราคัดค้านไปแล้ว2 รอบการประกาศ
ฮะ
วางแปลงเนี่ย คือเวลาเขาประกาศเขาประกาศว่าให้ดำเนินการคัดค้านภายใน30 วันเขาปิดอยู่ที่สำนักงานเขานะ
ฮะ
ผู้ใหญ่บ้านไปคัดค้านมาก่อนด้วยนะไปคัดค้านว่าไม่เห็นด้วยทำไม่ได้ผู้ใหญ่บ้านเขาเห็นแล้วไม่ใช่ดูบ้านเขาแล้วเป็นพื้นที่ป่ามาตั้งแต่60 ปีที่แล้วแล้วเขาก็ไม่ยอม